โอ้ my god โอ้ my god โอ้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  สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ช่อง Porsche Roblox Channel นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Roblox นั่นเอง ตอนนี้ผมก็มาอัดคลิปนะครับผมโอ๊ยติด
ไอวันเดฟยูเนาะ
อันนี้ก็ ผมก็ถ่ายคลิปแล้วก็โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติดอีกแล้วโอ้โห
อาริเวนันโตชิโอกิตูซีรูเวยู
อุ้ยเกือบโดน
ครับ
ทุกคนครับ ผม
ทุกคนครับ
ผมมี
ปอเช่อ้วนไหมครับ
ผมมีพี่กิจกับพี่เกลมาเล่นด้วยโอ๊ยพี่กิจนี่มั่ว บ้าบอ
ขอโทษครับทุกคน
เอา รู้สึกว่าผมอยู่ไกลผมอยู่ไกล ผมอยู่ไกล เนี่ยผมมาแล้ว
จริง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 ผมไม่ได้เข้าตามน้องครับน้องเข้าตามมาครับ
โหทำไม เอาทำไมตายอ่ะเอาพี่เกลมาแล้ว นี่ครับแล้วจะท่าทางจะไม่รอดนะพี่พี่เกลก็ไปแล้วนะครับผมอ้าติด
ผม ผมชื่อตุ๊ตู่ครับ
บ้าบอ
บ้าบอ
ผมบ้าบูครับ
เออ
ผมชื่อผมชื่อกิจครับผมไม่ได้ชื่อบอบอ
พี่กิจชื่ออีวา
ไม่ผมชื่อกิจกำยาครับ
ส่วนพี่เกลก็ชื่อโรซี่
กินลูกกินลูกไอ้เก๋ครับ
ใครชื่อโรซี่ไม่ชื่อโรซี่
ผมคือกินลูกไอ้เก๋ครับ
กินลูกกินลูกกินลูกใครนะ
ลูกเก๋
ตอนนี้พี่เกลเป็นลูกกุ๊กกิ๊กสุดารัตน์
คุณเลิกพูดตัวเองก็เป็นลูกเขาเหมือนกันเลยแหละ
โอ๊ยเกือบ
เคย เคยต่อยคนแรกพ่อหนูอะ เห็นเห็นเขาเห็นเขาใส่แว่นไงนึกว่านึกว่านึกว่าห้าวจริงๆคน
เอาทำไมมันเป็นแบบนั้นนะทุกคน
คนตาบอด แต่
พูดจริงพูดเล่น
ดีเลย
จริง
เอ้ยเอ้ย
ตอนแรกนึกว่าใส่แว่นแบบโชว์เท่อะไรเงี้ย
ทุกคนมันจะผ่านไหมเนี่ย
ไปไป
แล้วหมันไส้เขาว่างั้น
มันใส่ไปต่อยจริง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 แล้วเขาคือคนตาบอด
อุ้ย
ดูภูมิใจ
ได้เข้าโรงพักป้าถามจริง
ไม่รู้
ว้าย
พ่อพ่อหนูอาจจะหนีพ่อหนูอาจจะหนีทัน
เกือบตก แพ้แน่นอนเลยทุกคน
แล้ว คนตาบอดของเราโทรหาแม่ใช่ไหม
แพ้แน่นอนเลยทุกคนมันแพ้
โดนต่อย ก่อนจะไปหา
เขารู้ได้ไง
นั่น บอกแล้ว
หาแม่ได้ไง
แม่แม่หนูเล่าให้ฟัง
เขาบอก
เอ้าหนูชนะ
เอ้า
ผมแพ้พี่พี่เกลกับพี่กิจชนะครับผม
ชนะสองคนนะครับ
ผม
เฮ้ย นี่เอาเลย
พี่เกลกับพี่กิจชนะผมให้รางวัลห้าร้อย เดี๋ยวผมให้รางวัลพี่กิจห้าร้อยเต็มห้าร้อยพี่เกลก็ห้าร้อยเต็มห้าร้อย
ในตังค์ก็มาดิห้าร้อยอ่ะ
ไออันนั้นมันคะแนน
อ๋อคะแนนใช่ไหม ถ้ามีจริงจะดีใจมาก
เออว่ะไม่ใช่ไม่หาคะแนนแล้วว่ะ
ถ้าใครแพ้ก็ไม่หัก ถ้าใครถ้าใครแพ้ก็รางวัลปลอบถ้าใครแพ้ก็ให้รางวัลปลอบใจเหมือนกัน
พี่เกล ทำไมไม่ใช่เริ่มหาคะแนนละ
ไม่รู้อยู่ดีๆก็เลิกไปเฉยๆเลย
เออ ตอนตอนนั้นยังแบบโดนโดนแกล้งหักคะแนนพี่นิวหักคะแนนป๊าป๊าอยู่เลย แล้วแล้วโดนหักคะแนนร้องไห้แล้วโดนหักคะแนนร้องไห้ด้วย
เยี่ยมไม่เข้าใจว่า
เอา เอาอีกแล้วเหรอทุกคน
แล้วร้องไห้พี่จะบอกว่า
ทุกคนครับปะทุกคนปะผมพี่กิตพี่กิตไปไหนแล้วเนี่ย
ไปไกลครับ
โอ้พี่กิตไปไกลแล้วครับพี่แก้วอยู่ไหนครับ
พี่เกลก็นั่งเล่นนั่งเล่นอยู่นี่ไงเขาเขาไม่ได้ไปไหน
ในเกมไม่ใช่ในชีวิตจริง
อ๋อ
อยู่ในทะเล
ทะเล
ชื่อด่านก็บอกอยู่ว่าทะเลมหาสมุทร
มันไม่ใช่
ไม่ใช่แต่มหามหาสมุทร
ที่พี่เกลเล่นเนี่ยพี่เกลอยู่ไหน
พี่เกลถึงแล้วเนี่ย
บอกไม่ถูก
ถึงแล้วเหรอ
พี่ก็ถึงแล้ว
อุ๊ย
ว้าว
ฉันเกือบตกโอ๊ย อาร์ โอ วี
เอาวีมาได้ไงอันนี้อันนี้เกม Roblox
<laughs> อาร์ โอ วี
เราอย่าเป็นคนโลภศาสนาเคยสอนไว้
คุณเป็นอะไรครับ
เซเว่นซีเขาได้บอกไว้ว่า
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้านะเขาได้รับกำลังแบบเราสามารถกลับบ้านได้
อย่าโลภ
โอเคทุกคนข้ามไปทางนี้
ใครโลภถือว่าผิดบาป
ฮึด ฮึดเออเอาเอาคิดพึ่งนะฮึดจึ๊บเออไปทางนู้นฮึด ว้าย เออโอเค อึด เก็บเหรียญ โอ๊ยติดติดติดอือหือ
ทุกคนทุกคนคิดว่าเจ้าของช่องหล่อปะ
ไม่หรอก
ถ้าหล่อคอมเมนต์มา
พอแล้วไม่เล่นละ
หล่อไม่หล่อคอมเมนต์มา
ตอนนี้พี่แกไม่ได้เล่นแล้วนะครับ
ไม่หล่อกดหนึ่งหล่อกดสอง คอมเมนต์มาทุกคน
ตอนนี้พี่กิตยังเล่นอยู่ไหม
เดี๋ยวเล่นอยู่ครับ
ถ้าพี่กิตไม่เล่นแล้วบอกด้วยนะ
ตอนนี้พี่กิจอยู่ map ที่มันหน้าจอขาวๆมี map เยอะๆอะ
เฮ้ย เฮ้ย ผมชนะแล้วไปต่อไป
ไม่ใช่ถ้าวันถ้าถ้าถ้าสักวันหนึ่งไม่ใช่มีมีผู้ติดตามหมื่นหนึ่งไม่ใช่จะดีใจปะ
ดีใจดิ
ดีใจสิครับ
ดีใจแบบดีใจแบบตัดขาตัวเองเนอะ
คลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
นี้ดีกว่าน่าสนุกเลย